สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูวิธีการสร้างแบบเสื้อในตัวนี้นะคะ จะใส่ฟองน้ำ ส่วนของทรงเสื้อจะมีอยู่สองส่วนนะคะ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งด้านใน จะทำช่องที่จะใส่ฟองน้ำค่ะ ด้านหลังจะติดตะขอสองแถวหรือว่าหนึ่งแถวก็ได้ค่ะ พอดีมีตะขอหนึ่งแถว ก็เลยวาดใหม่ค่ะให้เล็ก ซึ่งแล้วแต่ความต้องการของผู้สวมใส่นะคะ จะใช้สองแถวหรือว่าหนึ่งแถวแบบนี้ค่ะ มีวิธีการสร้างแบบที่ไม่ยากค่ะ วิธีการตัดเย็บดูจากคลิปก่อนๆมีวิธีสอนอยู่มันก็จะใกล้เคียงกันค่ะ การทาบยางหรือว่าการใส่ฟองน้ำ แพทเทิร์นสร้างไม่ยาก มาดูวิธีการทำกันค่ะ ไซส์ที่โชว์จะเป็นไซส์ M นะคะ ซึ่งถ้าใครไซส์ L ก็ต่อความยาวด้านหลังออกไปค่ะ ไซส์ S ก็ลดขนาดลงนิดหน่อยค่ะ เตรียมกระดาษ เอ สี่ มาสักหนึ่งแผ่นค่ะ แล้วก็วัดเป็นความยาว ยี่สิบ เซนติเมตร ความกว้าง สิบห้าจุดห้า ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็ให้แบ่งครึ่ง ด้านนี้จะเป็นด้านหน้า ก็วัดลงมา เก้า เซนติเมตร แล้วก็แบ่งเป็นสามส่วน ส่วนละสามเซนติเมตร ส่วนนี้ก็โค้งนิดๆค่ะ ไปที่จุดนี้นะคะ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นด้านรักแร้ ให้วัดลงมา หก เซนติเมตร แล้วก็จากด้านบนลงมาอีก สอง เซนติเมตร จากจุดนี้วัดเข้าไป สาม เซนติเมตร จากจุดนี้วัดเข้าไป สอง เซนติเมตร แล้วก็โค้งนิดๆ มาที่จุดนี้ แล้วก็ส่วนนี้ก็โค้งนิดๆ มาในจุดนี้ วัดใหม่นะคะ จะได้เห็นเส้นชัดๆ จากจุดนี้ วัดออกมา สามจุดห้า จากเส้นนี้ก็ตีเส้นไปในจุดนี้ แล้วก็จากเส้นนี้โค้งค่ะ โค้งไปจุดนี้ โค้งให้เส้นกลืนกันค่ะ จากจุดนี้ทำไข่ปลานะคะ สี่สิบห้า องศา เส้นนี้ก็เหมือนกัน สี่สิบห้า องศา จากจุดนี้วัดเข้าไป สามจุดห้า แล้วก็จากจุดนี้ สี่จุดห้า จากเส้นนี้ก็โค้งค่ะ โค้งผ่านจุด สี่จุดห้า ส่วนนี้ตัดทิ้งนะคะ ก็ตัดออกมาเลยค่ะ เวลาเย็บก็เย็บกริบแบบนี้นะคะ ต่อไปก็มาทำในส่วนของด้านล่างกันค่ะ ในส่วนของใต้ทรง กระดาษ เอ สี่ ติดสกอตเทปไว้นะคะ สองแผ่นประกบกัน ความกว้าง สิบเอ็ดจุดห้า ความยาว สามสิบสาม เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกัน จากจุดนี้ ให้วัดขึ้นไป สองจุดห้า หรือว่าจะถ้าใครตะขอเดียวก็ สอง เซนติเมตรก็พอค่ะ จากจุดนี้วัดเข้าไป หนึ่ง เซนติเมตร แล้วก็วัดลงมา สอง เซนติเมตร แบบนี้นะคะ แล้วก็วัดเข้าไปอีก เก้าจุดห้า ตีเส้นขนานลงมาด้านล่าง แล้วก็วัดออกไปอีก เก้าจุดห้า จากจุดนี้วัดขึ้นไป สอง เซนติเมตร แล้วก็โค้งจากจุดนี้นะคะ มาที่ สอง เซนติเมตร ถ้าใครมีไม้บรรทัดโค้งก็โค้งกับไม้บรรทัดโค้งก็ได้ค่ะ แล้วก็จากจุดนี้ให้วัดลงมา แปด เซนติเมตร ก็จะเหลือ หนึ่งจุดห้า จุดนี้นะคะ ทีนี้ก็โค้งนิดๆ แล้วก็จากจุดนี้ถึงจุดนี้ให้แบ่งครึ่ง แล้วก็วัดขึ้นไป หนึ่ง เซนติเมตร แล้วก็ค่อยๆโค้งเส้นใหม่ค่ะ จุดนี้ก็โค้งนิดๆ เส้นนี้กับเส้นนี้ให้เส้นกลืนกันได้สวยงามค่ะ แล้วก็ตัดออกมาค่ะ ซึ่งก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งส่วนนี้จะเป็นส่วนด้านหน้าเวลาวางผ้า วางผ้าเป็นสันทบ ตัดสองชิ้นค่ะ ซึ่งเมื่อคลี่ออกมานะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้ ซึ่งเมื่อคลี่ออกมา ด้านนี้จะเป็นสันทบนะคะ เมื่อคลี่ออกมา ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ สายเสื้อก็จะอยู่มุมนี้นะคะ ซึ่งสายเสื้อก็จะตัด ห้าสิบเซนติเมตร ส่วนนี้นะคะ แล้วก็ใส่ที่หลับสาย แล้วก็ส่วนนี้ก็ สองเซนติเมตร ในส่วนนี้ขยายออกไปอีกนิดหน่อยก็ได้ค่ะ เวลาทำก็ลองวัดรอบอกของตัวเองดู ถ้ายาวก็ค่อยตัดทิ้งแล้วก็ใส่ตะขอนะคะ ซึ่งในส่วนของด้านหลัง ที่ใส่ฟองน้ำ ส่วนนี้ให้ตัดแยกออกมานะคะ แล้วก็มาต่อกัน แล้วก็เว้นใส่ฟองน้ำไว้ค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ใส่ฟองน้ำ เวลาเย็บประกอบกัน ซึ่งก็จะทำได้หลายแบบอยู่ค่ะ ลองดูคลิปก่อนหน้านะคะ มีวิธีสอนอยู่ค่ะ อาจจะตกแต่งด้วยลูกไม้ก็ได้ด้านบน ด้านล่างส่วนนี้ อาจจะทาบยาง แล้วเราก็พับ แล้วก็นำไปโพ้ง แล้วก็มาเย็บอีกครั้งหนึ่ง เวลาวางผ้า ชิ้นนอกก็วางสองชิ้น ด้านซ้าย ด้านขวา แล้วก็ส่วนที่ใส่ฟองน้ำ ตัดแยกออกมาก่อนนะคะ ในส่วนนี้ พอตัดแยกจะได้แบบนี้ เย็บไปติดกัน แล้วก็เปิดช่องไว้ตรงกลางใส่ให้ใส่ฟองน้ำได้ค่ะ ส่วนชิ้นนี้ ก็ตัดสองชิ้น เย็บชิ้นหน้าประกอบกันให้เรียบร้อย แล้วก็ส่วนของชิ้นด้านใน ก็เย็บประกอบกันให้เรียบร้อย ไม่ต้องเผื่อผ้านะคะ ในส่วนของด้านหลัง ให้ตัดเผื่อผ้ามาอีกสักสองเซนก็ได้ค่ะ ถ้าเวลาสวมใส่แล้วก่อนที่จะใส่ตะขอ ถ้ายาวไปค่อยตัดทิ้งค่ะ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ